สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งที่อำเภอหล่มเก่านะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับเครื่องบดแกลบนครชัยการช่างนะครับ
คลิปเลย <laughs> ลงคลิปเลย
คลิปคลิปทุกตัว
เออ
นี่แหละอัดดูให้ดูสดๆอย่างนี้เลย
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
ลูกค้าเห็นก็เอ้า
อันนี้แหละ
ไปแบบนี้เลย
ก็เห็นในก็เห็นในคลิปนี่แหละ
เออ <laughs> เห็นเหมือนในคลิปเลยเป็นขนาดมอเตอร์สามแรงนะครับหัวโม่บดสิบสองนิ้ว นะครับตัวนี้
บ่ได้ง้อหำแกแล้วทีเนี้ย <laughs> ง้อแต่หำอ่อน
<laughs> แอนครับ เราเราเขาเราเราบ่ใส่ลำลำแกก็ได้ ใส่แต่ลำอ่อนนั่นแหละกับกับแกบตัวนี้
เออต่อไปจะใช้แต่ลำอ่อนนี่แหละ
เออเออครับกับแกบตัวนี้แหละ ครับ อืม นะครับ ก็เดินทางมาติดตั้งนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดไม่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับ เออ นะครับเพิ่งลงเครื่องติดตั้งครับเดิน ระบบนะครับตัวนี้ ลูกค้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดนะครับประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัวนะครับเมื่อก่อนก็เป็นพันนะครับวัตถุดิบหายากนะครับก็เลยใช้เครื่องโม่บดลำนะครับบดแกลบนะครับ ของนครชัยการช่างนะครับวันนี้ ให้ความไว้วางใจนะครับกับลูกค้าอำเภอหล่มเก่าครับอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับมาดูงานได้นะครับที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มาพร้อมสายฝนเลย ครับ อืม ก็สามารถที่จะเดินทำงานต่อเนื่องได้นะครับต่อเนื่องได้ครับ สามสี่ ชั่วโมงได้ตลอดนะครับ เป็นมอเตอร์ขนาดสามแรงนะครับ ครับสนใจก็ติดต่อกับนครชัยการช่างนะครับ